ก็สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมอ่าอันนี้ครับผมวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำมือใหม่นะครับผมนะแต่ตอนนี้จะเป็นแนะนำมือใหม่ในเรื่องกอ่าการแลกการ์ดจากพ่อค้านะครับผมนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำในวิธีการแลกการ์ดทั้งหมดนะครับผมรวมถึงอีเวนต์ด้วยนะครับผมนะเอาละครับผมนะก็ไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเราจะเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ อ่า <coughs> เราจะสามารถเปิดอ่าได้การ์ดมาเนี่ยมันมีอยู่ประมาณหลายวิธีใช่ไหมครับหนึ่งก็คือตบตัวละครในเมืองตบจากตัวละครต่างๆนะครับผมพวกดูเอ่อ duelist หรือว่าพวกตัวละครในเมืองพวกนี้นะครับผมก็มี drop มาสองก็คือจากการเปิดซองก็คือเราไปเปิดซองจากโดย ซึ่งอันนี้เราต้องใช้เพชรนะครับผมนะในการเปิดซอง นะครับสามอ่าก็คือมาจากพ่อแลกจากพ่อค้านะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผม พ่อค้าชุดดำนะฮะอันนี้จะผมจะเรียกว่าพ่อค้าชุดดำพ่อค้าเนี่ยจะมีสองแบบคือพ่อค้าที่เป็นชุดดำนะครับอ่าพ่อค้าชุดดำเนี่ยเขาจะอยู่ที่ร้านการ์ดนี้ตลอด นะครับผมวิธีการที่เราจะเจอกับเขาได้เนี่ยเราต้องเคลียร์ stage mission ของภาคแรกเนี่ยให้ขึ้นถึง mission เจ็ด นะครับเขาจะปรากฏตัวออกมานะครับและให้เราแลกการ์ดในเบื้องต้น ซึ่ง อ่าครั้งแรกเราแลกแล้วเนี่ยตอนที่เราแลกครั้งแรกนะ เขาจะให้เราแลกแค่ตัวระดับ N R แล้วก็ เอส อาร์ เท่านั้น แต่ ยู อาร์ เนี่ยจะยังไม่ให้แลกในช่วงในในตอนแรก เพราะว่า ยู อาร์ เนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดบังคับว่าต้องเล่นถึง Stage Mission สิบเจ็ด ในโลกภาคนี้ ถึงจะให้แลกการ์ด ยู อาร์ ได้ นะครับ อันนี้บังคับนะฮะ การ์ด ยู อาร์ เนี่ยจะแลกได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องเล่น Stage Mission ดี เอ็ม เนี่ยถึง Mission สิบเจ็ด ก่อนถึงจะแลก ยู อาร์ ได้ นะครับ ส่วน เอส อาร์ ยู อาร์ ก็จะแลกได้ตามปกตินะครับผมนะ เอาละครับ ทีเนี้ย อ่าแลกยังไงนะครับผมซึ่งการการ์ดพ่อค้าเนี่ยมันจะมีนอกเหนือจากการ์ดที่แลกแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมี skill นะครับผม skill โดยจะใช้เหรียญชิป skill ในการแลกนะครับผมซึ่งหนึ่ง skill เนี่ยที่เราจะใช้เนี่ยตัวละครนั้นเนี่ยจะ ต้องเป็นตัวละครที่ไม่มี skill ครบ นะครับ ถ้าตัวละครที่มี skill ครบแล้วจะไม่สามารถแลกได้ นะครับ ซึ่งตัวอ่า skill ที่แลกเนี่ยจะเป็นการสุ่ม นะครับ จากสุ่มจาก skill ที่อ่ายังไม่ได้ของตัวละครนั้นๆ นะครับ ดังอ่าแต่ว่าการใช้การแลก เอ่อการแลกเพื่อเอา skill เนี่ย ทรัพยากรที่ใช้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมคือนอกเหนือจากใช้เหรียญทองในการแลกแล้วก็ต้องใช้หินลูกแก้ว เอส อาร์ ลูกแก้ว ยู อาร์ แล้วก็ชิป skill ในการแลกซึ่งชิป skill เนี่ยมันแลกขั้นต่ำร้อยหนึ่งแต่ว่า ลูกแก้ว เอส อาร์ ยู อาร์ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้มาตรฐานนี้หรือเปล่าเดียวกันหรือเปล่านะ เอส อาร์ แปด ยู อาร์ สี่ นะแต่เหรียญทองเนี่ย จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน skill ที่ตัวละครยังไม่ได้เหลืออยู่ มันคืออะไร คือหมายถึงว่า ถ้าตัวละครตัวไหนเนี่ยขาด skill ประมาณสองหรือสาม skill เราไปแลกเนี่ยเหรียญทองที่จะใช้ในการแลกก็จะสูงขึ้น ซึ่งตอนถ้าเอาไปแลกเนี่ยเหรียญทองอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ได้ใช้แค่หนึ่งแสนแล้วอาจจะใช้อยู่ที่ประมาณสามแสนเหรียญ นะครับอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่สะสม เหรียญทองได้พอสมควรระดับหนึ่ง แล้วไม่อยากจะ ไปสุ่ม พี วี พี เพื่อที่จะไปเอา skill หรือตีมานานแล้ว skill แม่งก็ไม่ drop สักทีก็ไปแลกตรงนี้มานะครับซึ่งเหรียญทองในการแลกเนี่ย สูงสุดนะเก็บได้สูงสุดคือสามร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยระมัดระวังเรื่องของชิป skill นิดนึงว่าถ้ามันมีเยอะสองร้อยกว่าก็กดใช้บ้างนะครับ นะกดใช้ไปบ้างเพื่อที่มาจะได้รับเหรียญใหม่ๆเข้าไปด้วยนะฮะ <coughs> นอกเหนือจากการ์ด skill แล้วใช่ไหมฮะ ที่เนี่ยมันจะสามารถแลกกุญแจสีต่างๆนะครับกุญแจสีต่างๆเนี่ยซึ่งปกติจะได้จากการเรา เราตีตัวละคร drop จากตัวละครต่างๆอยู่แล้วหรือจากกิจกรรมต่างๆที่เราเข้าเล่น นะครับ คือมัน drop มาอยู่แล้วแต่ในกรณีที่ เราฟาร์มตัวละครแล้วใช้กุญแจสีเนี่ยหมดไม่พอ นะครับเราสามารถแลกที่นี่ได้นะครับโดยจะสามารถแลกนะแลกเนี่ย อันเนี้ยสิบอันใช่ไหมฮะจะได้กุญแจสีสิบอันโดยจะต้องใช้กุญแจ ธรรมดาคือกุญแจนี้ นะครับผมหนึ่งร้อยแต่สามารถแลกสูงสุดได้หนึ่งร้อยอัน นะครับโดยเราสามารถเลือกได้สูงสุดคือร้อยคือหนึ่งหน่วยหน่วยเนี่ยหน่วยหน่วยหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับสิบนะครับแต่แลกสูงสุดได้คือสิบหน่วยก็เอ้ยสิบชุดก็คือร้อยหนึ่ง นะครับดังนั้นในการแลกแต่ละรอบของกุญแจเนี่ยจะได้สีละหนึ่งร้อยนะต่อหนึ่งรอบ <coughs> นะครับ นะโดยโดยอ่าที่ต้องแลกก็คือต้องใช้กุญแจธรรมดาในการแลกซึ่งถ้าแลกร้อยหนึ่งมันก็จะได้มันก็ต้องใช้กุญแจสูงถูกต้องไหมครับ นะอันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ นี่นะ เนี่ยเพิ่มมาร้อยหนึ่งแต่ว่าเราก็จะหายไปประมาณกุญแจเนี่ยพันพันดอก นะครับแต่ว่ากุญแจธรรมดาเนี่ยคือเราตีตัวละครในเกมมันค่อนข้างเยอะและยิ่ง กิจกรรมไหนที่มีอีเวนต์คูณของรางวัลคูณสองนะครับกุญแจคูณสอง เหรียญทองคูณสองก็จะเก็บได้เยอะขึ้นนะครับ <coughs> นะอันนี้ผมแลกเป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ แล้วก็อีกแล้วก็ข้อสำคัญอีกข้อนึงคือการ์ดต่างๆที่แลกในนี้นะครับผมนอกเหนือจากที่มีแลกในนี้แล้วเนี่ย อ่าสิ่งสำคัญคือจะมีในแคตตาล็อกอีกอันหนึ่งซึ่งผู้เล่นใหม่จะงง นะครับเพิ่งพวกอะไรเล่นใหม่จะงงมากว่าในนี้แคตตาล็อกวนมาเนี้ยแม่งไม่มีเลยมันไปอยู่ไหนวะ มันไปอยู่ในนี้ครับคือคำตอบ นะฮะซึ่งการ์ดอันนี้จะเป็นการ์ดที่เก่ามากแล้วนะครับการ์ดที่เก่ามาเข้าร้านค้าเก่ามานมนานตั้งแต่เกมเปิดเลยจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยมันก็มีการ์ดที่แบบว่าพอถึงเวลาแล้วอ่ะก็จะเข้ามาอยู่ในแคตตาล็อกเก่าซึ่ง จะอยู่ใน <coughs> ในแคตตาล็อกเก่าเนี่ยทั้งหมดนะครับ โดยการ์ดแคตตาล็อกเก่าทั้งหมดนี้เนี่ย มีตั้งแต่ N ยัน ยู อาร์ นะครับ นะสำหรับการ์ดบางใบนะที่เราไปหาจากกด how to obtain แล้วบอกว่าจากพ่อค้าถ้าหน้าร้านนี้ไม่เจอให้เข้ามาดูร้านนี้ก่อน ให้เข้ามาดูร้านนี้ก่อนว่ามีไหม ถ้ามีในนี้จะง่ายมากเลยเพราะว่าคุณสามารถแลกได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปรอสุ่มเอา ไอ้ที่สุ่มอยู่ตรงตรงตรงข้างนอกนั้นน่ะคือการ์ดที่เข้ามาใหม่ล่าสุด นะครับคาดการณ์ที่เข้ามาใหม่ล่าสุด นะก็ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีมาเรื่อยๆจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับตามเวลาอัปเดตมานะฮะ <coughs> ซึ่งเรามาดูในช่องนี้เป็นหลักสำหรับการ์ดที่เก่าๆเนี่ยผมแนะนำให้ผู้เล่นทุกคนผู้เล่นใหม่ทุกคนนะเข้ามาดูในช่องนี้ นะครับแล้วไปแลกเอานะครับซึ่งมันมีทั้งระดับ N R U R S R หมดเลยนะฮะ ซึ่งบางใบก็ ส่วนใหญ่มันจะไป <coughs> ส่วนใหญ่จะอยู่ในแคตตาล็อกนี้กันหมดเลยนะครับก็ไปแลกมานะครับผมก็จะแลก อ่า Cyber Stain มาว่าจะเล่น deck life cost ศูนย์อะไรไปพอแลกเสร็จแล้วนะฮะ มันจะขึ้นว่าโซเอา นะครับเราจะไม่สามารถแลกได้อีกจนกว่า <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราพูดเดี๋ยวพูดในเรื่องของเวลาในการแลกต่อ นะครับอ่ะผมผมพูดในตรงนี้แล้วเราแลกแล้วนะครับ <coughs> ประเด็นถัดมาคืออันซ้ายถัดไปเนี่ยอันนี้คือเราสามารถอัปเกรดการ์ด ให้เป็นการ์ดวิบวับ ให้เป็นการ์ดวิบวับ อันเนี้ยวิธีการอัปเกรดให้เป็นการ์ดวิบวับทำไงล่ะเราก็เข้าช่องนี้พอเข้า หัวข้อนี้ใช่ไหมครับ เราอันนี้คือแคตตาล็อกการ์ดทั้งหมดที่เรามีแลกจากพ่อค้าที่เราแลกได้จากพ่อค้าและแลกมาแล้ว และเราต้องการที่จะอัปเกรดเป็นวิบวับ เราก็เลือกขึ้นมาอันนึงอ่ะสมมุติว่าผมอยากจะได้วิบวับ อันนี้ก็เลือกขึ้นมาแล้วมันจะบอกเลยว่าคุณต้องใช้ลูกแก้ว R เท่าไหร่แล้วลูกแก้วธาตุเท่าไหร่นะครับแล้วก็กดไปนะฮะกด confirm ไป ส่วน <coughs> ลูกแก้วอ่า ถัดไปซ้ายสุดคือ การอัปเกรดเป็นฟลอย การอัปเกรดเป็นฟลอยก็คืออัพอีกขั้นหนึ่งจากวิบวับเป็นฟลอยโดยการที่เราจะสามารถอัปเกรดเป็นฟลอยได้ การ์ดที่จะถูกเลือกจะต้องเป็นวิบวับด้วย ต้องมีการ์ดวิบวับด้วยถึงจะอัปเกรดเป็นฟลอยได้แต่ในการเรื่องอัปเกรดเป็นฟลอยเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้ของเยอะนะครับก็คือนอกเหนือจาก ใช้หินลูกแก้ว อาร์ ลูกแก้วธาตุของมันอยู่แล้วใช่ไหมจะต้องใช้ลูกแก้ว เอส อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ ด้วยนะครับบันะฮะ อันนี้คือสำหรับคนที่มีลูกแก้วเหลือแล้วไม่รู้จะทำอะไรยังไง ก็อัปเกรดเป็นฟลอยไปนะครับผม อัปเกรดเป็นฟอยอะไรไปว่าไปการ์ดที่เราชอบอยากอัปเกรดเป็นฟอยก็สามารถอัพในนี้ได้ทั้งหมดนะครับผมนะ นี่คือการอธิบาย <coughs> ใน ร้านพ่อค้าแลกการ์ดนะครับที่มีอยู่นะครับผมนะ ซึ่ง อ่าอันนี้เนี่ยผมจะอธิบายเรื่องการ์ดที่อยู่ในแคตตาล็อกตรงนี้หมุนเวียนออกมากับการ์ดแคตตาล็อกเก่าที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับในเรื่องการแลกการ์ด อ่าการ์ดจะเปลี่ยนใหม่ทุกๆแปดชั่วโมงนับจากที่เราเข้ามาที่ร้านค้า นับจากที่เราเข้าร้านค้าครั้งแรก นะครับถ้าเราล็อกอินทุกวันแต่เราไม่เข้าเลย มันก็ยังไม่นับ จนกว่าเราจะเข้าไปพอเข้ามาแล้วมันจะนับเวลาถอยหลังของมันเองอัตโนมัติ นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าเข้าเวลาไหนอะไรยังไงพอเขามันจะไม่ตายตัวกันอยู่แล้ว พอเข้าไปแล้วมันจะนับถอยหลังแปดชั่วโมงเลยครับ สมมุติถ้าเราอยากจะได้การ์ดใบต่อไป พอแลกเสร็จปั๊บเราก็ออกมาแล้วเราก็เล่นล็อกอินอะไรของมันไปเรื่อยใหม่จนกระทั่งแปดชั่วโมงนับไปอีกแปดชั่วโมงแล้วถึงจะเข้ามาใหม่ไปแลกใหม่ นะครับ <coughs> ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะสุ่มหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ นะครับถ้าโชคดีมันยังไม่เปลี่ยนใหม่ก็แลกต่อได้ นะครับแต่ถ้าโดนสุ่มไม่เจอละก็ต้องรอหมุนเวียนอีกรอบไปอีกรอบหนึ่งไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเราอยากแลกการ์ดเก่า เราก็รอแค่แปดชั่วโมงพอครบแปดชั่วโมงเราเข้ามาใหม่ก็เข้าแคตตาล็อกนี้แล้วก็เราไปแลกไปได้เรื่อยๆ นะครับซึ่งใครที่หาการ์ดที่เป็นอยู่ในแคตตาล็อกเก่าเนี่ยเราสามารถแลกได้เลยเพียงแต่ว่าแลกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอแปดชั่วโมงพอรอแปดชั่วโมงเสร็จปั๊บมาเราก็มาแลกใหม่แค่นั้นเอง จบ นะครับนี่คือในส่วนของร้านค้าพ่อค้าการ์ดชุดดำ นะครับส่วนประเภทที่สองก็คืออ่าร้านพ่อค้าการ์ดชุดขาว ร้านพ่อค้าการ์ดชุดขาวนี้จะมาเมื่ออีเวนต์เท่านั้น นะครับจะมาเมื่อตอนอีเวนต์ต่างๆนะครับซึ่งในการแลกกับเขา จะต้องจะใช้ไอเทมที่ต่างกันจากพ่อค้าชุดดำ นะครับผมซึ่งอันเนี้ยจะมีกิจกรรมตอนนี้ทั้งหมดอยู่สามอัน นะครับผม Selection Box Memorial Friend แล้วก็ Tag Duel นะครับผมซึ่ง <coughs> ไอเทมที่ใช้คือลูกแก้วหิน อี เอ็กซ์ ของกิจกรรมนั้นๆสมมติว่าคุณเล่นผ่านกิจกรรมถึง Tag Duel จนถึงกิจกรรมปัจจุบันนี้มาใช่ไหมครับคุณจะได้หินลูกแก้ว อี เอ็กซ์ สอง สองกิจกรรมคือ Tag Duel กับ กิจกรรมของ Jonochi Memorial Friend นะครับทีนี้เราก็เข้าไปแลก วิธีการแลกก็เหมือนกับ พ่อค้าชุดดำเพียงแต่ว่า จะใช้วัตถุดิบคือลูกแก้วหิน อี เอ็กซ์ ของกิจกรรมนั้นๆเท่านั้นในการแลกแต่ พ่อค้าชุดขาวจะมีลักษณะพิเศษ ที่ต่างจากพ่อค้าชุดดำคือนอกเหนือจากการ์ด ใช่ไหมครับ <coughs> จะมีแลกเหรียญและก็ มีแลกไอเทมที่เป็นอัญมณีตัวช่วยของเรา ซึ่งเวลาแลกทุกครั้งจะแลกได้แค่ครั้งละห้าชิ้น ครั้งละห้าชิ้นโดยใช้ลูกแก้วหิน อี เอ็กซ์ เนี่ยห้าสิบ และแลกได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งกิจกรรมเท่านั้น นะครับ ซึ่งอันเนี้ย <coughs> นอกเหนือจากที่เราได้จากพวกกิจกรรมต่างๆลงแรงแล้วเราไปแลกจากพ่อค้าหน้าไอชุดขาวนะครับผม อันนี้คือกิจกรรมของแท็บดิวที่จบไปนะผมเปิดลอตเตอรี่เคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วก็แลก ลูกแก้วมาหมดเกลี้ยงปั๊บ นะฮะอ่ะเรามาดูปัจจุบันกิจกรรมของโจโนจิกันกิจกรรมโจโนจิจะเป็นหิน อี เอ็กซ์ อีกประเภทหนึ่ง <coughs> สังเกตนะฮะหิน อี เอ็กซ์ แต่ละกิจกรรมไม่เหมือนกันอยู่แล้วดังนั้นไม่สามารถเอามาแลกในตัวของห้องกิจกรรมอื่นได้กิจกรรมใครของกิจกรรมมัน นะครับ นะฮะ อ่ะนี่ก็คือแลกเนี่ยมีแลกให้ชิป skill แลกการ์ดต่างๆนะครับผม นะใครขาดไปไหนอยากได้อะไรก็ดูเอานะครับก็แลกไป นะจนกว่ากิจกรรมหมดนะพอกิจกรรมจบเรียบร้อยแล้ว ร้านพ่อค้ายังไม่ปิดนะมันจะยังไม่ปิดทันที นะครับก็ยังจะมีให้แลกมาเรื่อยๆจน อ่าร้านพ่อค้าเนี่ยจะ late กว่ากิจกรรมปกติเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะนับจากกิจกรรมที่จบไป นะครับมีอีเวนต์ต่อเนี่ยมันจะให้แลกต่อได้อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับ นะแล้วก็ส่วนหิน อี เอ็กซ์ Selection Box อันเนี้ยอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยคือเป็น สัมมนาคุณพิเศษเฉพาะคนที่เปิด Selection Box ด้วยเงิน ด้วยเงินจริงเท่านั้นนะ ไม่สามารถเปิดได้ด้วยเพชรนะครับผมเพราะว่าเปิดด้วยเพชรจะไม่มีลูกแก้วหิน อี เอ็กซ์ เฉพาะของ Selection Box นะ ต้องเปิดด้วยเงินจริงนะครับผมแล้วซื้อโปรนะฮะซึ่งตอนนั้นมันมีโปรซื้อ ซื้อซื้อโปรเนี่ยแถมลูกแก้ว อี เอ็กซ์ หนึ่งชิ้นถึงแถม อี เอ็กซ์ ลูกแก้ว อี เอ็กซ์ สี่ชิ้นไอ้สี่ลูกห้าลูกอะไรกันไปนะครับผมก็ ส่วนใหญ่เขาจะมาเปิดมาเขาก็จะแลกพวกเหรียญ skill แลกเพชรอะไรไปก็ว่ากันไปหรืออัปเกรดการ์ดเป็น เป็นอ่าระดับ วิบวับฟลอยนะครับผมนะซึ่งการ์ดพวกนี้มันจะเป็นพวกที่อยู่ในพวกอ่า อยู่ในพวก main box mini box ทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่า selection เนี่ยมันการ์ดจะเอามาจากพวก main box mini box ทั้งหมดนั่นแหละ นะครับ <coughs> นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นสายเติมไม่ได้อะไรอยู่แล้วเนี่ยข้ามไปได้เลยครับ เพราะว่า มันเราไม่สามารถแลกได้อยู่แล้ว นะครับผมนะก็คืออันนี้นะครับผมวิดีโอนี้เนี่ยก็คือผมอธิบายในเรื่องของการแลกการ์ดจากร้านพ่อค้าอย่างละเอียด นะครับผมนะตรงนี้นะว่ามีข้อแตกต่างอะไรยังไงแล้วก็วิธีการแลกแลกยังไงนะครับผมนะอันนี้ผมก็อธิบายละเอียดตรงนี้ไปแล้วนะครับผมหวังว่าผู้เล่นมือใหม่ก็คงจะเข้าใจนะครับผมนะและก็ ลองไปอ่าลองไปทำไปทำไปปรับใช้นะครับผมนะเพราะว่าพ่อค้าเนี่ยมัน <coughs> มันจะแลกค้าอ่ามันจะมีการเข้ามาแลกเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่แล้วตลอดอยู่แล้ว นะครับผมนะก็ พยายาม ต้องการดูอะไรยังไงเราแลก แลกมาแลกของให้พร้อมให้ใช้มาให้เรียบร้อย นะครับ <coughs> นะก็ในส่วนของเอ่อ วิดีโอนี้เนี่ยก็จะ ไม่เยอะนะครับผมนะก็น่าจะจบลงไปเท่านี้นะครับผมก็ในส่วนของแนะนำมือใหม่นะครับผมนะในเรื่องของการแลกการ์ดจากพ่อค้านะครับผมก็จบลงเท่านี้ก่อนนะครับผมส่วนวิดีโอที่แนะนำมือใหม่จะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวผมขอดูหัวข้อก่อน นะครับผมที่ผมทำออกมาตรงนี้เพราะว่าคือหลายคนผู้ใหญ่หลายคนเนี่ย มักจะถามเยอะนะครับ ถามเยอะเลยถามเยอะแล้วก็ถามบ่อย นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็น่าที่จะเอ่อต้องน่าน่าจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเพราะว่าบางคนคือเขาไม่เก็ตเขาไม่รู้ว่า ไอ้นี่แลกยังไงไอ้นี่มันอยู่ไหนเฮ้ยมันมันอยู่ตรงนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่รู้จริงๆเราก็เลยต้องทำตรงนี้ออกมานะครับผมนะก็เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าจะเป็นหัวข้อเรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาพูดในหัวข้อนั้นกันต่อไปนะครับผมนะสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวก่อนครับ อ่าเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ